Oh you 볼 수가 없어도 들을 수 없어도 그래도 난 괜찮아. 이별이 슬퍼도 또 가슴이 시려도 그대만 행복하다면 웃을 수 있다면 난
แคท จ้า นี่ในเมืองตอนนี้นะยังไม่มีคนค่อยมาเท่าไหร่ใช่ไหม เมื่อกี้เข้าไปในโบสถ์เขาเพิ่งทำมาอยู่แล้ว สบายมาก ดูดิ เมืองนี้ทั้งเมืองนี้เป็น พ่อแคทคนเดียว แล้วก็ไปซื้อตุ๊กตามาด้วยนะคะสองตัว สวยมากๆเลยค่ะหอมจ้า มีความสุขมากดูดิ สะอาดสะอ้านเนาะเมืองนี้เนาะ Chérie, ces fleurs, comme je te dis, c'est pas coupé, c'est comme ça. La feuille stick. Regarde. C'est joli, hein? Ah, joli. Regarde le Nous venons trop haut. Regarde, la montagne. Plus haut. C'est en bas qui est mis. มาเดินออกกำลังกายค่ะ ดูดีสวยไหม ดูน้ำ น้ำใสมาก ทะลุออกนี่ นี่ เดี๋ยวตรงนี้เขาก็จะเอาดอกไม้มาวางหมดเลย ตอนเช้าไม่ค่อยมีคนค่ะ Je trouvais ton copain. C'est trop haut, hein, pour marcher. Monter, monter, monter. Faut passer comme ça encore pour y aller là-bas. Jusque là-bas. Oh, c'est bien prendre l'air. Personne, hein?
C'est bien, hein? Je monter là-haut encore. Là, là-haut. Personne, personne. Là. แม่ แม่ อะ อีออีออีอ Pourquoi il pleut comme ça? T'as pas content? Ils sont peu. อีออีอ อีออีอ อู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  อีออีอ Oh, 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 oh. Elle est mignonne. Oh là là, tu es fatiguée là. Je vais aller plus loin encore. Là. C'est bon, je passe là-bas, tout au bout là-bas, là, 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 là-bas. La nuage là-bas, je vais y aller la dernière fois. Aujourd'hui, je passe là. มาอยู่ตรงนี้อีกแล้ว มีเสียงน้ำด้วยนะ ตรงนี้นี่ไง น้ำตก เดินไกลมาก นี่ไง Coucou chérie.
Ça va? Aujourd'hui, je passais du lac à côté chez Mick. Venez avec Mick pour faire pique-nique. C'est un peu chaud. Au cas de l'eau, c'est très bien. Il y a un petit restaurant. Je commandé hamburger. <laughs> C'est joli au cas. Ok. Bonne nuit, Daddy. Bien dormir. จุ๊บจุ๊บ วันนี้มาเที่ยวที่ทะเลสาบค่ะ สวยไหมคะ สวยมาก น้ำแบบสีเขียวมาก ไอ้ในกล้องมันไม่ค่อยเห็นเนาะ เนี่ย แต่ถ้าสายตาจริงอ่ะ มันจะเป็นสีเขียวมรกตเลยนะ แล้วดูน้ำใสมาก อันนี้มันเป็นธรรมชาตินะ เขาไม่ได้ขุดหรือไม่ได้อะไร เป็นร้านอาหารเล็กๆอยู่ ล้อมรอบไปด้วยหุบเขาค่ะ นู้นตรงนู้นเดินมาแล้ว เดินขึ้นตรงนู้นค่ะ ตรงว่างๆตรงนู้นค่ะ มิก เจ้าของสถานที่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
En dessous,
สวยมาก มีความสุขมาก ชีวิตคนเราก็แค่นี้เนาะ อะไรที่เป็นความสุขก็รีบๆทำซะ เพราะว่าวันพรุ่งนี้มันไม่มีคำมั่นสัญญา วันนี้มาเดินอีกแล้วจ้า วันนี้มาอีกทางหนึ่งนะ ดูดิ สวยมาก ภูเขาสุดนู้นนู่นนู่นเป็นเงาๆนะ ขึ้นไปแล้วนะ ภูเขามงบลองเขาเรียก เป็นภูเขาที่สูงที่สุดในฝรั่งเศส สวยมาก และข้ามไปฝั่งนู้นก็เป็นอิตาลี เดี๋ยวจะดูดิ บรรยากาศน่าเดินไหม ขึ้นมาเนี่ย เนินเขาฝั่งนี้ เมื่อวานฝั่งโน้น วันนี้ฝั่งนี้ นี่ดูสะพานนี้นะ สวยมาก นี่มาในเมืองแล้ว รีบถ่าย เพราะว่าแบตเตอรี่จะหมดดูน้ำดิใสมาก ทุกสะพานนะ มันจะเป็นดอกไม้อย่างนี้หมดเลย เธอดูน้ำดิ ใสมาก ทุกสะพานนะ ที่มีข้ามคลองแบบนี้จะมีดอกไม้ประดับแบบนี้หมดเลย เห็นไหมเนี่ย สวยไหมเนี่ย สวยมากมุมนี้ เนี่ย แล้วก็เดี๋ยวมานั่งอยู่ตรงนี้ ตรงที่ร่มนี้ นี่ ป่าสองข้างทาง โอ้โห พี่มุกต้องชอบมากๆเลยค่ะ มันจะเป็นแบบนี้ สองข้างทางจะเป็นป่าแบบนี้ สวยมาก ร่มรื่นมากเลย มันคนละอย่างกับที่ไปเดินบนภูเขานะ ไอ้นู้นมันจะโดนแดดนิดหน่อย โอ้โห เนี่ยค่ะ สองข้างทางไปร่มๆแบบนี้ นี่แล้วก็เดินเลียบคลองไปเรื่อยๆค่ะ เนี่ยค่ะ เส้นใหม่วันนี้ ถนนร่มรื่นมาก คนปั่นจักรยานค่ะ นี่ก็จะบอกป้าย เนี่ยค่ะ เห็นไหมเห็นแม่น้ำไหมยาวไปนู่นเราก็เดินไป อุ้ยสวยมาก เนี่ยค่ะ นี่แม่น้ำยาวเห็นไหม ไอ้คลองยาวเลียบคลองไปเรื่อยๆ นี่บ้านคนค่ะไม่เปลี่ยว มาก โอ้ยสมรื่นจังเลย